คำเตือน intro ต่อไปนี้จะเป็นเสียงที่ดังเชี่ยเชี่ยต้ออยากให้ทุกคนเบาเสียงนะจ๊ะ อีอี ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมเดือน dear channel นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันใน Roblox นะครับผมนะวันนี้ก็จะมาบอกเฉยๆว่า ผมมี friend ประมาณสัก สิบหก สิบห้า แล้วนะครับนะ ก็อยากให้ทุกคนรีบ add friend ที่ขึ้นเลยนะครับนะ รีบเดี๋ยวนี้นะครับนะเดี๋ยวเพื่อนกูเต็ม อืม เลยใช่ ตอนนี้ยิ่งไม่อยากให้เพื่อนเต็มอยู่ด้วยนะฮะก็มาบอกแค่นี้แหละคลิปโคตรสั้นแบบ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 สั้นมากอะ่ะเออก็ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย <laughs> จบอย่างนี้เลยเหรอวะ